สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเบยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะหรือของพวกเราที่นี่นะคะสำหรับมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยกันนะคะ
ที่โรงร้อนนะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ นี่เป็นโรงอาหาร ที่มีพัดลมที่เขาเรียกว่าโรงร้อนอีก ที่นึงนะครับ ที่นักศึกษาของเรา ได้มารับประทานอาหารที่นี่นะครับ ก็เป็นโรงอาหารที่มีรายอาหารมากมายนะครับทั้งอาหารญี่ปุ่นทั้งอาหารไทยนะครับโรงร้อนนะครับ นี้เดี๋ยวก็จะพาไปนำเสนอโรงเย็นของเรานะครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นศูนย์อาหารเป็นโรงเย็นแห่งที่สองของมหาลัยเรานะครับ ที่ให้ความนิยมของนักศึกษาเราเยอะมาก เพราะว่า ศูนย์อาหารที่กว้างขวางเป็นศูนย์อาหารที่มีสองชั้นนะครับ ที่เรียกว่าโรงเย็นก็เพราะว่า เป็นโรงเย็นที่เป็นโรงอาหารที่ติดแอร์ครับผมแล้วมหาลัยเรานี่คือนักศึกษานี่คือ ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ มีบันไดเลื่อนอัตโนมัติที่แบบมีคอนเซปต์เล็กๆนะครับ ที่แบบประมาณว่าเรากินอิ่มแล้วเนี่ยเวลาเดินลงเนี่ยมันจะมีต้องการแบบบันไดเลื่อนมหาลัยเราไม่มีนะครับ ต้องเดินลงเอง เพราะว่าทำให้ย่อยอาหารแล้วหิวอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ว่า มหาลัยนี้เป็นมหาลัยชั้นนำที่แบบโอเคมากครับ ผมก็ขอฝากมหาวิทยาลัยศรีปทุมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก 40 ปีมหาวิทยาลัยศรีปทุมคือตึก 11 นะครับ อาคารที่1ของเรา เป็นห้องกิจกรรมและเป็นตึกคณะมหาวิทยาลัย เช่นคณะศิลปศาสตร์ คณะดิจิทัลมีเดียและก็วิทยาลัยนานาชาตินะครับ ห้องประชุมห้องสัมมนาของมหาลัยนะครับ มีห้องสมุดแล้วก็ ห้องเรียนต่างๆที่อยู่ ภายในตึก 14 ชั้นนะครับ เราจะไปชมกันด้านในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ เชิญครับ
นะคะห้องสมุดของเรานะคะจะตั้งอยู่ตึก 11 นะคะ แล้วทางเข้าเนี่ยจะอยู่ชั้น 5 ค่ะห้องสมุดของเราจะมีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะจะเป็นตั้งแต่ชั้น 3 ค่ะ แล้วก็ไปดูชั้นกันเลยนะคะ
จากที่แนะนำไปนะคะ มหาวิทยาลัยศรีปทุมของเรานะคะ มีที่ที่น่าสนใจมากมายค่ะ ถ้าสนใจนะคะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ ค่ะ